ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ นะครับ จะมารีวิวนะครับสำหรับซิมนะฮะ ของค่าย AIS นะฮะหรือว่าซิม วัน ทู Call นะครับวันนี้นะครับ เราจะมา <coughs> เช็คว่าอินเทอร์เน็ตของค่าย AIS หรือ วัน ทู Call เนี่ย ดีแรงขนาดไหนนะครับวันนี้เราจะมานะครับ ดูกันช็อตต่อช็อตเลยนะฮะนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นซิมของค่าย อ่า AIS นะฮะหรือ วัน ทู Call ชื่อซิมมาราธอนนะครับให้ความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับอยู่ที่สิบ เมกะบิตนะฮะ เดิมเนี่ย AIS ยังไม่เคยทำตัวสิบเมกะบิตในในเรื่องของโปรโมชั่นแบบนี้ออกมานะฮะตอนนี้ก็ AIS ก็ได้ นำมา วางขายที่ร้านนะฮะจะไม่มีขายที่ศูนย์นะครับสำหรับโปรโมชั่นอันนี้ซิมมาราธอนนะครับตัวนี้ให้ความเร็วเนี่ยที่สิบเมกะบิตนะครับแล้วก็ฟรีนะครับอินเทอร์เน็ตต่อเดือนนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยจิกะไบต์นะฮะ นะครับใช้ได้นานถึงหนึ่งปีนะฮะก็คือเราเหมาจ่ายทีเดียวเลยเป็นแบบเติมเงินนะครับแต่เราเหมาจ่ายครั้งเดียวแล้วก็ใช้ยาวๆเลยครับ ใช้ถึงหนึ่งปีนะฮะตัวนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่สุดแรงนะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็พูดถึงว่าในเรื่องของการใช้งานของค่าย AIS นะฮะก็ถือว่า ให้คุณภาพที่ค่อนข้างดีนะฮะอันนี้ในเรื่องของ ในเรื่องของเครือข่ายนะครับสามารถครอบคลุมได้ทั่วประเทศนะฮะและอย่างที่ผมอยู่นี่นะฮะก็ ให้คุณสมบัติที่ดีมากในขณะที่ค่ายบางค่ายเนี่ยผมใช้ในในจุดนี้ไม่ได้นะครับเราต้องย้ายนะฮะบริเวณไปที่มันสามารถ รับสัญญาณได้นะครับซึ่งค่าย AIS นะฮะของ วัน ทู Call ในค่ายนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา test กันนะฮะตรงนี้เลยว่าสามารถที่จะ ให้คุณสมบัติ ในเรื่องของการรองรับในระบบ สี่จี นะครับความเร็วสิบเมกะบิตเนี่ย ได้เท่าไหร่นะฮะได้ขนาดไหนสามารถ support ในเรื่องการสำหรับคอเกมได้ไหมคนที่ดู YouTube นะครับ หนึ่งร้อยนะฮะ จิกะไบต์เพียงพอไหมสำหรับการใช้งานแบบหนักๆนะฮะซึ่งผมได้ทดสอบมาแล้วนะครับผมเป็นคนที่ ใช้ในการเล่นเกมนะฮะ ซึ่งเพียงพอนะครับสำหรับใครที่ ดู YouTube นะครับใช้กับโซเชียลนะฮะหรือว่า เล่นเกมนะครับก็สามารถที่จะใช้โปรโมชั่นนี้ได้ หรือแม้กระทั่งคนที่ใช้เกี่ยวกับการ ในด้านของ การสื่อสารของการศึกษานะฮะตรงนี้ก็สามารถใช้ได้แต่ก็ถ้าหากว่าต้องดูนะคุณสมบัติว่าเราใช้ ต่อเนื่องขนาดไหนถ้าเราใช้แบบต่อเนื่องยาวๆอันนี้อาจจะไม่พอแต่เราเช่นอย่างเช่นเราจะใช้ช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงประมาณ วันละประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมง นะครับก็คือรวมๆแล้วประมาณวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงตรงนี้เพียงพอแล้วก็ใช้โซเชียลปะปายอย่างเช่นการ add ไลน์โทรคุย ไลน์ Facebook นะครับอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับค่าย AIS นะฮะในเรื่อง One to Call เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ จุดนี้นะครับอ่าฮะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นการ test นะฮะระบบนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะพิมพ์นะฮะ พิมพ์ คำว่า test speed นะครับเราจะดูว่าจุดนี้นะนะฮะจุดนี้นะฮะ ว่า เราจะใช้อินเทอร์เน็ตในส่วนของ สาม บี บี นะครับในการ test นะฮะว่าตัวนี้ดาวน์โหลด ให้ คุณสมบัติเท่าไหร่นะฮะอัปโหลดเท่าไหร่นะครับ อย่างคนที่ต้องการไลฟ์สดต้องการ stream เกมนะครับ ถ้าหากว่าผ่านโปรแกรมน่ะต้องอยู่ในในในระดับอัปโหลดนะครับสามนะครับสามกิกะไบต์นะฮะ ความเร็วสามกิกะไบต์ไอ้อ่าก็พอแล้วครับผมเพียงพอแล้วนะครับสำหรับสำหรับคนที่ต้องการ stream นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราดูนะฮะดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นะอยู่ที่ อยู่ที่ประมาณประมาณค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณประมาณสิบนะครับสิบนะอาจจะมาเกินไม่เป็นไรเราก็ตัดเศษออกไปก็อยู่ประมาณสิบนะฮะอยู่ในบริเวณนี้นะครับส่วนอัปโหลดก็อยู่ประมาณประมาณ เจ็ดถึงแปด นะครับเจ็ดถึงแปด นะฮะก็ถือว่าสามารถทำงานได้ เสถียรนะฮะสำหรับคนที่ใช้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับใครที่จะแชร์นะสมมติว่าซื้อกล่องนะครับตัว Wi-Fi มาเนี่ยนะครับสามารถที่จะแชร์ได้ถึง สามเครื่องด้วยกันนะครับรวมทั้งตัวตัวตัวมันเองด้วยประมาณสี่เครื่องนะฮะสี่เครื่องสามารถแชร์ได้สบายๆนะครับนะตรงนี้ก็สามารถทำงานได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถทำงานได้นะทำงานได้ตัว AIS เนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการครอบคลุม เครือข่ายทั่วประเทศนะครับสำหรับตัวค่ายของ AIS นะครับนะตอนนี้ก็คอแห้งเดี๋ยวขอดื่มน้ำนิดนึงก็ อันนี้ก็จะเป็นน้องกลุ่มคนหูหนวกนะครับที่เขาทำ น้ำตัวนี้มาเดี๋ยวขอชิมนะฮะนะครับนะฮะ อร่อยมากครับผมอันนี้นะฮะอร่อยมาก อร่อยมากนะฮะ สำหรับคนใครที่กระหายน้ำนะครับนะฮะอันนี้สำหรับการเล่นเกมนะครับสำหรับการเล่นเกม นะครับการเล่นเกมนะฮะดูจากด้านหลังนะครับดูจากด้านหลังนะฮะอันนี้คนที่เล่น พับ จี เล่นเกมอื่นๆนะฮะก็ตอนนี้ยิ่งเป็นตัว พับ จี เนี่ยมีการอัปเดตเรื่องของคุณภาพภาพเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นนะครับความเสถียรในการเล่นเกมนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับผมนะตรงนี้สามารถ รองรับได้เลยนะครับสำหรับคอเกมนะหรือใครที่ใช้ในด้านการสื่อสาร เรื่องการศึกษาต่างๆนะครับตรงนี้สามารถ ใช้งานได้นะเต็มประสิทธิภาพนะครับสำหรับใครที่ใช้งาน ในเรื่องของ ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับที่ต้องการ แรงๆนะครับต้องตรงนี้ได้เลยครับผมหนึ่งปีครับอันนี้ใช้ยาวๆเลยหนึ่งปีนะครับในราคาพันกว่าบาทนะฮะในราคาพันกว่าบาทซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยต่อเดือนนะครับก็อยู่ประมาณไม่เกินสองร้อยบาทนะครับไม่เกินสองร้อยบาทจัดว่าคุ้มนะฮะนะจัดว่าคุ้มนะฮะสำหรับคอเกมนะครับ นะ นะตอนนี้ใครที่นะครับที่ต้องการนะฮะใครที่ต้องการ อินเทอร์เน็ตแรงๆนะครับแล้วก็ ใช้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับไม่ต้องกลัวว่าใช้งานแล้วซื้อไปแบบ ใช้งานไม่ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพตรงนี้ ตรงนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับถ้าหากว่าโทรใน โทรในเครือข่ายเดียวกันมันจะโทรได้ สามสิบนาทีแรกเนี่ยคือฟรี สามสิบนาทีแรกนะครับฟรีส่วนถ้าหากว่าเกินนั้นนะครับเขาจะคิดเป็นนาทีนาทีละหนึ่งบาท ส่วนถ้าหากว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันไอ้ไอ้ต่างเครือข่ายขออภัยถ้าต่างเครือข่ายอันนั้นโทรนาทีละหนึ่งบาทนะครับแต่ถ้าหากเครือข่ายเดียวกันปั๊บเนี่ย สามสิบนาทีแรกคือฟรี ส่วนถ้าหากว่า เราควรที่จะวางก่อนถูกไหมโทรเสร็จปุ๊บวางวางสายเลยมันก็จะตัดที่สามสิบนาทีก็คือฟรีแล้วโทรใหม่ไอ้แบบเนี้ย คุณสามารถต่อเนื่องได้คุณสามารถโทรเป็นแบบทีละครั้งละสามสิบ สามสิบมันก็จะฟรีตลอดไม่ต้องเสียตังค์ส่วนถ้าหากว่า ใครที่ โทรนอกเครือข่ายก็หนึ่งบาทนะครับก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับคนที่จะใช้ อินเทอร์เน็ตแรงๆนะครับอินเทอร์เน็ตแรงๆ ก็อร่อยมากครับอันนี้อร่อยมาก นะครับอร่อยมากเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็น มันมีส่วนผสมของขอ ขอโฆษณาให้เขาหน่อยนะฮะ <coughs> เขาก็ให้มา ดื่มนะครับเวลาเรา รีวิวนะฮะในการไลฟ์สดเนี่ยคอแห้งก็ใช้น้ำดื่มนี้นะครับนะฮะถ้าใครสนใจก็ ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวให้น้องที่เขาขายอยู่ แอดไปนะเดี๋ยวเขา บอกไป นะครับก็โอเคครับสำหรับใครคนที่ต้องการหาซิมอินเทอร์เน็ตนะครับนะฮะก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ก็ใครที่พลาดนะฮะในการรับชมนะครับในใน ทาง ช่องทาง Facebook นะฮะ ก็สามารถเข้าชมได้ที่ ช่องทาง YouTube นะครับนะฮะช่อง S PHONE THAILAND นะครับเราก็จะมีช่องทาง YouTube นะฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหรือ Subscribe ให้ผมด้วยส่วนช่องทาง Facebook ก็ช่วยแชร์ผมนิดนึงสำหรับคนที่พลาด จะได้ได้ได้ดูนะฮะสำหรับคนที่พลาดสำหรับการไลฟ์สดเราแชร์ไปให้เพื่อนเพื่อนก็ได้รับทราบว่าอ๋อมันมีซิมแบบนี้ด้วยนะครับโดยปกติเนี่ยค่ายของ AIS จะไม่มีอ่า ไม่ยังไม่เคยมีในโปรโมชั่นอันนี้จะเป็นแบบ เป็นแบบจ่ายรายเดือนนะครับไม่ได้เป็นแบบเติมเงินแบบนี้ซึ่งมีค่ายของ True เป็นเจ้าแรกนะครับแล้วก็มา ดี แท็ก ตอนนี้ก็มา AIS ซึ่งถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับผมแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าในจุดของลูกค้า นะครับที่อยู่ของลูกค้าเนี่ย ในตรงนั้นเนี่ย มันสามารถรับเครือข่ายอะไรได้บ้างนะครับนะฮะแต่ถ้าหากว่าเอาแบบชัวร์ๆเลยอะครับผมอย่างเงี้ยผมชัวร์แน่นอนครับผมของ AIS เนี่ยชัวร์แน่นอนเพราะว่าเขาครอบคลุมนะครับเขาขึ้นชื่อในเรื่องของการครอบคลุมเครือข่ายทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีความ แรงนะฮะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาณเครือข่ายมือถือหรือว่าอินเทอร์เน็ตตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้สำหรับคนที่ต้องการใช้งานนะฮะไม่ว่าจะเป็นต่อกล้องวงจรปิดหรือว่าใช้งานเกี่ยวกับร้านค้าเกี่ยวกับแคชเชียร์อะไรต่างๆเนี่ยฮะตรงนี้หรือว่า <coughs> ต้องการเพื่อการศึกษานะครับนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ ก็สามารถ ศึกษาทางผ่านทางออนไลน์นะครับตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้นะครับนะครับ จ่ายเดือนละนะฮะถ้าจะเทียบนะจ่ายเดือนละประมาณไม่เกินสองร้อยบาทถือว่าคุ้มนะดีดีกว่า เราไปจ่าย เดือนละ อาทิตย์ละเจ็ดสิบนะฮะซึ่งมัน มัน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 จะไม่ตอบโจทย์เรานะครับนะฮะไม่ตอบโจทย์เราคือสัญญาณมันอาจจะกระตุกไม่เสถียรซึ่งมันทำให้เรา ใช้งานไม่เต็มที่นะครับถามว่าถูกไหมถ้าเราเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งตรงนี้ทุกจะดีกว่านะครับส่วนในตัวที่ว่าราคาเจ็ดสิบนั้นน่ะผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณ ประมาณสี่นะครับความเร็วที่สี่นะครับ สี่ เอ็ม บี พี เอส นะฮะตอนนี้มันสี่ M อ่า สิบนะ เอ็ม บี พี เอส ซึ่งมันมันมันก็โอเคตอบโจทย์ได้เลยนะครับ นะฮะสำหรับ <coughs> คนที่เข้ามาชมก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสำหรับเพจเรานะฮะก็ขอขอบคุณที่ลูกค้าเข้ามา แวะชมกันนะจำนวนมากนะครับแล้วก็ได้ช่วยแชร์แล้วก็กดไลค์ผมนะครับเดี๋ยวผมมีอะไรสิ่งดีๆนะครับก็จะมาแชร์กันตรงนี้นะครับมาบอกแล้วก็มารีวิวกันนะครับสำหรับ สินค้าเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเกี่ยวกับซิมการ์ดเกี่ยวกับการ service เราก็จะมาแชร์กันตรงนี้นะฮะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดที่อาจจะสงสัยนะครับเพราะว่า ซิมในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับว่าไส้ในมันอ่ะ มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงลูกค้าสามารถจะ พิมพ์คอมเมนต์มาใต้ล่างก็ได้ หรือจะโทรศัพท์มาก็ได้นะครับ ก็ดูจากที่ ที่เว็บที่ ที่บนบนเพจก็ได้นะครับ เราก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับสำหรับลูกค้านะ ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเรา จะแชร์ทางส่วนของ YouTube นะครับ ให้ลูกค้าได้ได้เข้าไปติดตามนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการเข้าชมวันนี้ก็คงร่ำลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากว่าลูกค้าสงสัยเช่นใดก็ลองคอมเมนต์มาใต้ล่างนะครับ วันนี้ก็ขอร่ำลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะฮะโอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ